อยู่คนเดียวสบายดี หรือมีครอบครัวไม่มีเหงา
สวัสดีครับชื่อโฟร์ครับอ่าเป็นช่างทำผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปานะคะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ
พี่ชื่อพลอยค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนเหมือนกัน
เอ่อเราก็มาในฐานะคู่รักนะคะ คบกันมาประมาณ เก้า ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ผมโสดมาแล้วประมาณห้าหกเดือนนะครับ
แต่หน้าอย่างนี้ไม่น่าโสดเนาะ เออ
สาวๆน่าจะติดตรึม
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พี่พี่พลอยพี่ปาบอกผมว่าคบกันมาเก้าปีใช่ไหมครับ
ใช่
เออมีวิธีแบบประคองความสัมพันธ์ยังไงครับ
อย่างแรกคือแมวเนาะ
อืม
<laughs> อย่างแรกคือ
ชอบแมวเหมือนกันใช่
ความฝันในการเลี้ยงแมวเออ
อันนี้คือเป็นอย่างแรกเป็นอย่างแรกที่ตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันก็คือน่าจะลำบาก
ส่วนที่พี่คิดว่ามันน่าจะสำคัญแล้วก็ทำให้ความรักมันสามารถมีระยะเวลาที่แบบยาวนานได้ก็คือเป็นเรื่องของการมองอนาคตหรือมีแผนในอนาคตร่วมกัน มันก็ทำให้ความรักของเราเนี่ยรู้สึกมั่นคงแล้วก็รู้สึกว่ามันไปต่อได้เรื่อยๆ
คือมีอะไรไม่เข้าใจกันก็คือต้องคุยเลยปรับเลย
อืม
การปรับตัวเข้าหากันอะสำหรับพี่สำคัญที่สุด ก็เรียกว่าประคับประคองแล้วก็อยู่กันมาได้ถึงขนาดนี้
ในมุมมองของโฟร์เองที่เป็นชีวิตโสดเนี่ยโฟร์คิดว่ามันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็คือส่วนมากงานของโค้ชอะครับจะหยุดช่วงวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์มันก็เลยยากที่จะแบบแบ่งเวลามามาเจอกันอะไรพวกนี้ครับมีวันหยุดน้อยครับผมก็อยากแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยแบบทำไปนอนไปเจอเพื่อนไปเอ่อเข้ายิมทำอะไรตามประสาเด็กผู้ชาย <laughs> ถ้าถ้าเหมือนมีมีแฟนก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะไรประมาณนั้นนะครับอืมก็รู้สึกว่าถ้าอยู่คนเดียวน่าจะแบบสบายใจกว่า
อืมเหงาไหม
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นป้าว่าโหยแบบต้องเป็นโสดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ใช่พี่ก็ไม่ได้ปิด
อืม
อืม
กั้นครับ
ก็ดีนะมีเวลาเป็นของตัวเอง
ไม่มีเหรอทุกวันนี้ไม่มีเหรออ๋อโอเค
มีเราก็มีเราก็มี
แล้วแบบเอ่อพี่พี่สองคนนะครับเหมือนพี่สองคนเป็นคู่รัก แอล จี บี ที ไงคิดไหมว่าคนรอบข้างเขาจะมองยังไงอะไรประมาณนี้
มันก็อาจจะมีบ้างที่แบบเป็นเลเวลผู้ใหญ่อะเขาไม่ได้เปิดมากหรือรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้อง
อืมใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลาในการพูดคุยในการให้เขาแบบเออรู้ว่าจริงจังนะคบกันมาขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วโฟร์อะคะตอนนี้คือยังโสดอยู่แล้วถ้าโสดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมองอนาคตหรือวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ช่วงนี้ผมก็ตั้งใจทำงานเก็บตังค์ครับก็มีหาทางลงทุนอย่างอื่นไว้บ้างต่อไปในอนาคตอะครับไม่มีแฟนโสดอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็คิดว่าการแบบดูแลตัวเองไว้ก่อนเป็นเรื่องสำคัญพี่พลอยพี่ปาล่ะครับ
จริงๆ ตอนนี้เราก็เหมือนเริ่มวางแผนกันมาแล้วเนาะแบบว่าเออบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มองว่าเรื่องเงินออมหรืออะไรเราก็คือพยายามเก็บมาด้วยกัน สุดท้ายแล้วคือมันก็เป็นของเราทั้งสองคน
ใช่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือส่วนสำคัญของชีวิตคู่ก็คือเรื่องของหลักประกันในวันใดที่แบบปาหรือพี่พลอยไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็อยากมั่นใจว่าอีกคนนึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างที่เราอยากให้เขาเป็น
หลากหลายความต้องการที่เราใส่ใจ บริการหลากหลายเข้าถึงได้ทุกความเป็นคุณ เอ็ม ที แอล ประกันดีๆ ที่ใส่ใจทุกความหลากหลาย จากเมืองไทยประกันชีวิต